อาร์มยิงโอ้โห วัดบอกให้จ่ายตัวนี้ครับเมื่อกี้ จ่ายตัวนี้แหละครับ บอลมาหมอ บอลมาวัด วัดจ่ายมาโอ้วัดไม่วิ่งนะครับ
วิ่งยังไงครับผม
<laughs> บอลมาต้นต้นจ่ายมาแม่ ลึกไปครับ บอลมาแชมป์ แชมป์จ่ายมา โอ้ยเกือบไปนะครับ โอ้หลุดไปหมดครับ บอลมาต้น ต้นอัดเลยครับต้นยังได้บอลอยู่ ต้นเอาอีกทีครับขออีกทีขออีกที <laughs> สาวบอกไม่เจ็บนะครับบอกมือ ปอครับโดนวิ่งบี้ปอยิงโอ้โหเกือบไปครับ บอลมาที่หมอครับ โกโยนมาแม่ไม่ได้ครับ วันนี้อาร์มแฟนไม่มานะครับยิงไม่ได้เลยครับวันนี้ <laughs> เอาครับยังไงครับ แหม โอ้จ่ายสวยมากครับโอ้โห อาร์มจ่ายมาต้นต้นยิงโอ้เซฟไว้ได้อยู่นะครับแหม หลายเซฟนะครับโก บอลมาปอ โอ้โหโกนะครับ double save ครับ อีกทีเอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีก โคตรเซฟ อ้าวแชมป์ หมออีก บอลมาอาร์ม อาร์มไปได้ครับโดนหลอก อาร์มยังไปอยู่ อาร์มโอ้โหนิดเดียวครับเกือบชิ่งมาที่อาร์มได้ บอลมาหมอ หมอจ่ายมา ไปแล้วครับแชมป์แชมป์ทันไหม ทันด้วย เอาละครับอาร์มแหม เตะทิ้งนะครับหรือว่ายิงไม่รู้ <laughs> อาร์มครับ อาร์มจ่ายมานุนุจ่ายคืนมาอาร์ม อาร์มแม่ตันครับ เอาละครับสาวอ้าวอาร์มได้อยู่อ้าว ต่อ โอ้ฟาวครับ ฟาว